สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโน้ตของพลอย Podcast ที่จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปรู้จักกับโลกภายในของตัวเอง Series แปด Jungian Functions ตอนที่ สิบ Introverted Feeling หรือการตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกและค่านิยมจากภายใน สวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่หายไปนานเลย พอดีเผยนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พร้อมกลับมาแบ่งปันความรู้กับทุกคนแล้วค่ะ เอาล่ะ เราเดินทางกันมาถึง episode ที่ สิบ ซึ่งเป็น episode สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะคะ พลอยจะชวนไปทำความรู้จักกับฟังก์ชันตัวที่ แปด ของคาร์ล ยุง ซึ่งก็คือ Introverted Feeling หรือที่พลอยจะใช้ตัวย่อว่า เอฟ ไอ ค่ะ เอฟ ไอ เป็นฟังก์ชันเด่น หรือฟังก์ชันที่ถนัดใช้โดยธรรมชาติของคนที่มีรูปแบบบุคลิกภาพประเภท ไอ เอส เอฟ พี และ ไอ เอ็น เอฟ พี และยังเป็นฟังก์ชันรองของคนที่มีรูปแบบบุคลิกภาพประเภท อี เอส เอฟ พี และ อี เอ็น เอฟ พี ด้วย เมื่อฟังก์ชัน เอฟ ไอ ทำงานในระดับจิตสำนึก หรือเมื่อเรามีสติระลึกรู้ เราจะสามารถตระหนักรู้ได้ถึงค่านิยม หลักจรรยาบรรณ และความเชื่อต่างๆของตัวเอง ฟังก์ชันนี้เป็นกระบวนการตัดสินใจส่วนบุคคลที่เน้นหนักหรือเชื่อในระบบค่านิยมภายใน อันมีความเป็นเอกลักษณ์ สิ่งนี้ประกอบไปด้วยความเชื่อต่างๆของเราที่ไม่สามารถต่อรองได้ คล้ายกับว่าหากเราต้องยอมผ่อนปรนให้กับความเชื่อเหล่านี้ เราจะรู้สึกว่าแก่นกลางของเรากำลังถูกทำลาย ใครก็ตามที่เพิ่งได้เห็นด้านนี้ของเรา เขาอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่แข็งกร้าวไม่ยอมใครได้ค่ะ ทีนี้ฟังก์ชันนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยคือ การใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง ข้อที่สอง คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่ได้รับการยอมรับในสากล และสุดท้ายข้อที่สาม การประยุกต์ใช้ความเชื่อของตัวเองในการตัดสินใจค่ะ ขยายความเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ ว่าฟังก์ชันนี้เกี่ยวกับอะไร ข้อแรก การใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง คนที่ถนัดใช้ฟังก์ชัน เอฟ ไอ โดยธรรมชาติ ต้องการความเป็นหนึ่งเดียวกันกับโลกภายในของตัวเอง ฟังก์ชันนี้มักถูกเรียกว่า ลางสังหรณ์หรือกึ๋น การจะเห็นว่าสิ่งใดถูกหรือผิดจะมาจากแก่นกลางภายในของตัวเองว่าเห็นเป็นเช่นไร มันคือความเชื่อส่วนบุคคลที่นำมาใช้เป็นบรรทัดฐาน การที่โลกภายนอกคิดเห็นอย่างไรแทบจะไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม การรู้สึกว่าค่านิยมของตัวเองได้รับการสนับสนุนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ใช้ฟังก์ชันนี้ ไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะเมื่อมีใครสักคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ กับค่านิยมหรือความเชื่อต่างๆที่ยึดถือ เพราะคนที่ใช้ฟังก์ชันนี้สามารถสัมผัสความรู้สึกถูกใจ ซึ่งก็คือการได้รับการสนับสนุน หรือไม่พอใจ ซึ่งก็คือการไม่ได้รับการสนับสนุนผ่านทางร่างกายได้ บางคนมีอาการป่วยทางกายได้เลย หากต้องต่อสู้กับค่านิยมหรือความเชื่อ เช่น อาจมีอาการปวดท้อง ปวดหัว เป็นไข้ เป็นหวัด เป็นซึมเศร้า เป็นต้นค่ะ ข้อที่สอง การให้คุณค่ากับสิ่งที่ได้รับการยอมรับในสากล เมื่อใช้ฟังก์ชัน เอฟ ไอ เรามักจะอนุญาตให้แต่ละคนมีความคิด มีค่านิยมของเขาเองอย่างอิสระ แต่คนเหล่านั้นต้องไม่มาประนีประนอมกับค่านิยมของตน เช่น ไม่มากำหนดท่าทีในการทำงาน หรือไม่มา micromanage เรื่องการบริหารจัดการโปรเจกต์เป็นต้นนะคะ คนประเภทนี้ต้องการเลือกใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมที่ยึดถือสูงสุด ฟังก์ชัน เอฟ ไอ คือสิ่งที่คาร์ล ยุงเรียกว่าจิตวิญญาณ หรือ spirituality ซึ่งเชื่อมโยงมนุษย์ทุกคนผ่านระบบค่านิยมสากล ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มคนในเวิร์กช็อปที่มีฟังก์ชันเด่นเป็น เอฟ ไอ อาจกล่าวว่า คนที่ไม่นับถือค่านิยมในการไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน คือคนที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ เพราะเขาต่างเชื่อในค่านิยมที่ว่ามนุษย์จะไม่ทำร้ายมนุษย์คนอื่นโดยเจตนา หากทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเอง คนคนนั้นก็ไม่ควรถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ค่ะ ข้อที่สามนะคะ การประยุกต์ใช้ความเชื่อของตนในการตัดสินใจ สำหรับคนที่ถนัดใช้ เอฟ ไอ การตัดสินใจในโลกภายนอกจะมาจากค่านิยมที่มีความสำคัญภายในตัวเอง มากกว่าสิ่งที่ใครๆช่วยกันลงความเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขามักจะให้พื้นที่กับคนอื่นในการแสดงความคิดเห็น และตัดสินใจด้วยตัวเอง เนื่องจากความสอดคล้องภายในมีความสำคัญกับพวกเขามาก มันเป็นการยากที่พวกเขาจะแค่ทำตามการตัดสินใจของกลุ่ม เว้นเสียแต่ว่าการตัดสินใจนั้นๆ ส่งเสริมค่านิยมและหลักจรรยาบรรณสากล นอกจากนี้ ฟังก์ชัน เอฟ ไอ ทำให้รับรู้ได้ว่า ความไม่ปรองดองภายในได้เกิดขึ้นกับคนตรงหน้าแล้ว เมื่อคนที่ชอบใช้ฟังก์ชันนี้สัมผัสถึงสิ่งนี้ได้ เขาหรือเธอมักจะสอบถามคนคนนั้นว่าทุกอย่างเป็นปกติดีหรือไม่ หรืออาจจะแค่เคลื่อนไปนั่งใกล้ๆ ในกรณีที่คนคนนั้นอยากระบายความรู้สึกออกมา โดยปกติแล้ว คนที่ใช้ฟังก์ชันนี้มักจะมีกลิ่นอายของความสงบแผ่กระจายออกมารอบๆ ตัวเขาหรือครอบคลุมพื้นที่ใกล้ๆ ซึ่งทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกผ่อนคลาย ไว้วางใจ และสัมผัสได้ถึงความใส่ใจดูแลค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงกับค่านิยมการใช้ เอฟ ไอ ของเรา แต่เราพยายามที่จะละเลยฟังก์ชันนี้เมื่อถูกประนีประนอมต่อรอง เราอาจเกิดการเจ็บป่วยทางร่างกายได้ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้มากเกินไป เราอาจถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่โอนอ่อนผ่อนปรน คนจะรับรู้ได้ว่าเรากำลังสื่อสารให้เขาเห็นว่าให้ใช้วิธีของฉัน หรือไม่ก็ห้ามใช้สักวิธีหนึ่งเลย ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้อย่างไม่ได้รับการพัฒนา เราอาจจะรู้สึกว่าการระบุถึงความต้องการของตัวเองนั้นเป็นเรื่องยาก ดังนั้นเราอาจพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคอยทำสิ่งต่างๆให้คนอื่นอยู่เสมอ และถ้าเราใช้ฟังก์ชัน เอฟ ไอ อย่างไม่มีประสิทธิภาพ เราอาจจะเข้าขั้นเป็นโรคหวาดระแวง คิดว่าทุกๆคนต่อต้านเรา ไม่มีใครเข้าใจเรา หรือโลกนี้มีแต่ปีศาจ หรือคนที่จิตใจโหดร้ายค่ะ บุคคลจากทุกรูปแบบบุคลิกภาพสามารถใช้ฟังก์ชัน เอฟ ไอ ได้นะคะ แต่สำหรับคนกลุ่มหนึ่งอาจเป็นกระบวนการที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก แต่สำหรับคนกลุ่มอื่นอาจเป็นความท้าทาย ฝืนธรรมชาติ และอาจทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียดได้ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อต้องร่วมงานหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ถนัดใช้ฟังก์ชัน เอฟ ไอ ในกระบวนการตัดสินใจ ตัวอย่างคำพูดของคนประเภท เอฟ ไอ ก็เช่น นี่คือการตัดสินใจที่ฉันไม่สามารถให้การสนับสนุนได้ เพราะการตัดสินใจนั้นขัดแย้งกับสิ่งที่ฉันเชื่อจริงๆ จบกันไปแล้วนะคะกับฟังก์ชันตัวสุดท้ายในซีรีส์ Eight Jungian Functions ขอบคุณที่เข้ามาฟังในสิ่งที่พลอยอยากแชร์ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ หากมีคำถามหรืออยากคอมเมนต์อยากแชร์พบกันได้ที่ YouTube Page Caduceus C A D U C E U S พิมพ์คำว่าสมุดโน้ตของพลอยควบคู่ไปด้วยจะหาได้ง่ายขึ้นนะคะ อันที่สองคือ Facebook Page พลอยสุริวงศ์ และอันสุดท้ายสามารถหารับฟังได้ใน Spotify ค่ะ พิมพ์คำว่าสมุดโน้ตของพลอย ก็จะเจอ episode ทั้งหมดที่พลอยได้ทำไว้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งสำหรับทุกคนที่คอยให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ เจอกันอีกทีในซีรีส์ที่สองนะคะ Type in the Grip ค่ะ ขอบคุณค่ะ